ช่วงที่สอง สุขภาพดีที่โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน วันนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านมาพบนายแพทย์ชาตรีบานชื่น อาจารย์เป็นประธานฝ่ายป้องกันของโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์อาจารย์คะทักทายท่านผู้ชมเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะพอมาเห็นอาจารย์แล้วเนี่ยก็นึกถึงการที่เคยทำงานกับอาจารย์เมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ไม่ต้องนับนะคะว่ากี่ปี ขณะนั้นอาจารย์เป็นผู้บริหารของโรงพยาบาลอะไรคะนั่น
ผมเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ ก็
จุดเน้นที่เราจะขอนำท่านมา
ครับ
ทุกท่านคงจะรู้จักว่าเรามีการพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาล หลายโรงพยาบาลได้รับการ รับรองไปเรียบร้อยแล้ว จะรู้ไหมนะว่าท่านอาจารย์ชาตรีนี่แหละเป็นผู้ริเริ่มในการที่จะจัด กิจกรรมเมื่อก่อนเรียก Total Quality Management
ครับ
แต่ปัจจุบันเป็น ซี คิว ไอ
ครับ
อาจารย์ทำไมถึงทำเรื่องนี้คะพัฒนาทำไมคะ
ก็ตอนที่ไปเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีนะครับ ก็เป็นโรงพยาบาลที่ เพิ่งมีอายุไม่นาน แล้วก็มีประชากรเยอะมากนะฮะ ปัญหาเยอะ มีเรื่องร้องเรียนเยอะมากเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทีมงานก็ มีความตั้งใจนะฮะ แล้วก็เป็นทีมงานคนรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องต้องคิดหาวิธีที่จะสร้างกระบวนการที่จะพัฒนาคุณภาพ เพื่อจะสนองความต้องการของประชาชน แล้วก็ เพิ่มคุณภาพการบริการทางการแพทย์ แล้วก็ลดเรื่องร้องเรียน ในตอนนั้นเนี่ยมีโครงการของสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขนะครับ เรียกว่าโครงการ ที คิว เอ็ม หรือ Total Quality Management เนี่ย เข้ามาโดยโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีก็เป็นหนึ่งในแปดโรงพยาบาลนำร่อง นะครับ เราก็ได้ยินดีเลยที่จะเข้าร่วม ในโครงการนี้ เพราะว่ามันจะสอดคล้องกับ พันธกิจและเป้าหมายของเรา นะครับ ก็เป็นที่มาของการเริ่มต้นโครงการนั้นนะครับ
อาจารย์เตรียมคนยังไงคะ บุคลากรของโรงพยาบาลอาจารย์เตรียมอย่างไรคะ
ครับ ก็ความจริงบุคลากรเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่เกือบทั้งหมดนะฮะ แล้วก็มีความพร้อมมีความตั้งใจมากเลย ทุกฝ่ายโดยเฉพาะฝ่ายการพยาบาลเนี่ยก็ตั้งใจว่าทำยังไงจะลดเรื่องร้องเรียน ตอนนั้นเนี่ยมีกระบวนการหนึ่งที่เรียกว่า เอ ไอ ซี นะฮะ
แปลว่าอะไรคะ
Appreciate Appreciation Influence นะฮะ แล้วก็เป็นการกระบวนการที่จะสร้าง leadership แล้วก็หาวิสัยทัศน์เป้าหมาย โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรของโรงพยาบาล เราก็ไปร่วมกันเพื่อจะวางเป้าหมาย ตอนที่เรา พัฒนาคุณภาพเนี่ยแล้วเราทำวิสัยทัศน์กันใหม่ๆเนี่ย เราก็มาเขียนเป้าหมายของเราไว้หน้าโรงพยาบาลเลยนะครับ
โอ้
ว่าโรงพยาบาลนพราชธานีเนี่ยมุ่งมั่นที่จะ ดูแลผู้ป่วยให้ดีที่สุดนะอันนั้นเป็นโลโก้ใหญ่ของโรงพยาบาลเลย
ค่ะ
ปรากฏว่าตามทำใหม่ๆเนี่ย พยาบาลมาเล่าให้ฟังบอกว่าไปที่ ไปที่ตลาดเนี่ยชาวบ้านก็ยังบอกโอ้ยทำไม่เหมือนที่เขียนไว้เลย
อ๋อค่ะ อ๋อ
มันก็เป็นแรงกระตุ้นนะฮะจุดแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ย
เพิ่งจุดแรกจุดแรก
เมื่อเราได้รับรางวัลต่างๆแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วคนชื่นชมมีคนมาดูงานเยอะแยะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็นต้นทางของการไปทำให้เกิดระบบ เอช เอ เนี่ย Hospital Accreditation เนี่ย
ค่ะ
ตอนหลังเนี่ยเมื่อคนไข้ได้ใส่เสื้อของโรงพยาบาลไปที่
อืม
ตลาดเนี่ยคำพูดก็เปลี่ยนใหม่
ค่ะ
ทุกคนก็ชื่นชมนะชาวบ้านก็ชื่นชมแล้วก็มาเล่ากันฟัง
จากคำติเป็นคำชมนี่ไงที่อาจารย์ทำไว้อาจารย์จะรู้สึกหรือไม่รู้สึกก็ตามแต่ชนรุ่นหลังที่ได้มาเรียนรู้กับอาจารย์เนี่ย
ครับ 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 ครับ
เขาปลาบปลื้มและก็เคารพนับถืออาจารย์มาจนถึงทุกวันนี้นะคะ
ครับครับผมอยู่โรงพยาบาลนพราชธานีอยู่สามปีเศษๆนะฮะ ปีสามเจ็ดจนถึงสี่สิบ แล้วก็ท่านทิบดี ซึ่งเคยเป็นผู้บังคับบัญชาเก่าเนี่ยอาจารย์ชาติพิชยางกูลไปเป็นอธิบดีกรมแพทย์ ก็เคยทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ตอนอยู่โรงพยาบาลราชวิถีนะฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะปะโถ
ท่านก็บอกว่าอยากให้ผมไปช่วยงานที่กระทรวง
ค่ะ
ก็ไปที่กรมนะฮะท่านเป็นทิบดีผมก็ไปเป็นรองทิบดี
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเพราะฉะนั้นจากปีสี่สิบเนี่ย
กรมอะไรคะตอนช่วงนั้น
กรมการแพทย์ครับ
ค่ะ
ครับ ก็เลยได้เข้าไปทำงานในกระทรวงเป็นฝ่ายบริหาร มาตลอดจนเกษียณราชการนะครับปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
แล้วก็ อาจารย์อยู่ที่อธิบดีกรมการแพทย์เนี่ย
อยู่สามปีเศษ
ทีนี้ อาจารย์สร้างผลงานอะไรที่อาจารย์คิดว่าเออดีจัง น่าจะจำไว้ในชีวิตของเราเรื่องของการ
ตอนเรื่องไปเป็นใหม่ๆก็เกิดสึนามิ
ดูแลรักษา หรืออะไรค่ะโอสึนามิไปต่อสู้
นะฮะเราก็ไปที่ภูเก็ต
ค่ะ
เราไปตั้ง ไอ ซียู
แคมป์ค่ะโอ้ไอซียูเลย
ที่ภูเก็ตนะส่งทีมไป แล้วก็ไปช่วยงานสึนามิตอนนั้นก็เราก็ไปช่วยเต็มที่นะฮะ แล้วก็ตอนที่เกิดเรื่องของกรูเซะ
ค่ะกลูเซอีก
นะเราก็ไปที่ปัตตานีนะครับ
แรงๆทั้งนั้นเลย
มีหน่อไม้ปี๊บที่ น่านนะฮะตอนนั้นก็คน
โอ้
รับประทานหน่อไม้ปี๊บที่มีโคลสตริเดียมโบทูลินัมก็เป็น
สาร อืมมาก
ผมก็เรียนผู้บริหารไปตอนนั้นท่านรัฐมนตรี บอกว่าผมดูแล้วเนี่ยใน paper เนี่ยอัตราตายมันอาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่เราจะทำให้ดีที่สุดปรากฏว่าคนไข้ทุกคนรอดตายหมด ที่อย่าลืมเนี่ยเราเริ่มต้นโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรค ของประเทศไทย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็กรมการแพทย์ก็เป็นหน่วยงานที่สำคัญในการประสานกับโรงพยาบาลในกทม ทุกแห่งเพื่อจะรับเปิด โครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคหลักประกันสุขภาพแห่งชาติประเทศเนี่ยในในกทม ซึ่งเราก็ประสานจนกระทั่งประสบความสำเร็จได้ นะครับอันนั้นก็เป็นบางเรื่องของการทำงานในช่วงที่เป็นอธิบดีกรมการแพทย์นะครับ
ค่ะ ที่น่าประทับใจถ้าอาจารย์มีเวลา
ครับ
อาจารย์มีภาพอาจารย์เขียนนะคะเดี๋ยวจะไปหาที่ลงให้
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ทีนี้ ท่านจะถามว่าทำไมพิธีกรถึงได้ไปขุดคุยนักหนาเพราะว่างานเหล่านี้เนี่ยมันเป็นพื้นฐานของการที่ท่านอาจารย์มาที่โรงพยาบาลสถาบันไตภูมิราชนครินทร์แล้วถึงจะได้มาทำว่าเป็นการป้องกันเราจะไม่ให้เกิดสึนามิเราจะไม่ให้เกิดไอ้โบทูลิซึมอะไรอย่างนี้อีกต่อไปในอนาคตถูกไหมคะอาจารย์ชาตรี
ครับ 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 ครับ
อาจารย์ขาหมดเวลาอีกแล้วค่ะ
<laughs> ครับ
วันนี้หมดเทปแค่นี้วันนี้ต้องขอลาไปอีกแล้วสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ